สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับปรึกษาการขายพาณเดชชิดสันเทนนะครับ ปรึกษาการขายประจำสาขากุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เราส่งมารถอีกแล้วนะครับ เป็น Highlander นะครับสี่ประตูเกรด Z นะครับ สีเทาไอไลโอเพกนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ลูกค้ามารับรถนะครับ วันนี้เป็นวันที่สี่เมษายนนะครับ ตัวนี้นะครับเลิกงามยามดีวันจันทร์นะครับ ขอบคุณน้องปานีที่วาพัฒน์นะครับ ตัวนี้นะครับ มารับรถ นะครับ อ่า คุณยายทำพิธีไหว้รถอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ คุณน้องปาและคุณแม่นะครับแล้วก็คุณน้านะครับ เป็น Highlander เกรด Z สี่ประตูนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ พร้อมชุดตกแต่งครบครันนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ผม นี่นะครับ ย้ำนะครับ ออกรถอีซูซุเฮียมหวนมิลเลอร์กุชินารายนะครับ รับปรึกษาทุกเงื่อนไขนะครับ สู้ทุกคันดันทุกเคสนะครับ สวยงามนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เอาขอตัวไปส่งมอบรถให้ลูกค้าก่อนนะครับ นี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ